ทุกคนนะคะ พบกับครูมอสอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้นะคะครูมอสก็จะมา มีเนื้อหาสนุกๆมาให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ ซึ่งไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ โดยใช้เครื่องหมาย เท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถที่จะเปรียบเทียบจำนวนได้แน่นอนว่าจำนวนไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากันค่ะ มาดูก่อนเลย ครูมีจำนวนมาให้นะคะทั้งหมด 2 จำนวนค่ะจำนวนแรกก็คือ 257 กับ 69 นั่นเองค่ะ ซึ่งครูอยากจะรู้ว่าจำนวนใดมากกว่ากัน แล้วก็เพราะอะไรด้วยค่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะตั้งแต่ป.1 เนาะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน แต่ตอนป.1 มันอาจจะเปรียบเทียบ จำนวนที่ไม่เยอะมากอาจจะแค่ 10 20 อะไรอย่างเงี้ยคือนิดหน่อย แต่พอขึ้นป.2 เนาะเราเป็นพี่ป.2 แล้วเราจะต้อง เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นนะคะ ซึ่งครูก็ มีให้นะคะก็คือ 257 กับ 69 เราสังเกตดูซิว่าจำนวนหลักของมัน จำนวนหลักของมันแตกต่างกันไหมคะลูก แตกต่างกันไหม เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่าก็คือจำนวน 257 นั่นเอง เพราะอะไรมาดูกันนะคะ แนวคิดที่1นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า 69 เนี่ยมันยังไม่ถึง100 มันแค่ 69ยังไม่ถึง100 แต่ 257 เนี่ยมันมากไปกว่า100แล้ว มากไปกว่า100ไป200เลยหนู เพราะฉะนั้น 257 มันจึงมากกว่า 69 แน่นอน อีกแนวคิดที่2ก็คือไอ้257 เนี่ยมันเป็นจำนวน 3 หลัก สังเกตไหมคะ 257 1 2 3 มี 3 หลักนั่นเอง ซึ่งมีจำนวนหลักมากกว่า 69 เพราะ 69 มีแค่ 2 หลัก ดังนั้นนะคะ 257 จึงมากกว่า 69 นี่คือวิธีสังเกตง่ายๆเนาะ อันนึงก็คือ 257 เนี่ยมันเกิน 100 แล้ว แต่ 69 เนี่ยยังไม่ถึง 100 เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้257 เนี่ย มัน มี 3 หลัก แต่ 69 นี่มีแค่ 2 หลักเอง3 มันมากกว่า 2 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นง่ายๆ257 มันจึงมากกว่า 69อันนี้คือข้อที่ 1 มาดูการเปรียบเทียบเป็นตารางนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นตาราง นักเรียนจะสามารถที่จะมองเห็น มองภาพได้ชัดได้ออกได้มากกว่าเดิม มาครูตีเป็นตารางมาให้แล้ว ซึ่งตารางนะคะก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบ 257 กับ 69 เนี่ย ซึ่งครูตีตารางมาให้ทั้งหมด 3 ช่องแล้ว มีหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย แล้วก็หย่อนตัวเลขลงไปในแต่ละหลักเลยค่ะ เอา 257 ก่อน 250 แล้วก็ 7 หน่วยนั่นเอง 257 อ่ะครบทั้ง 3 หลัก 3 ช่องแล้วต่อไป 69 ก็เอาหย่อนใส่ 60 กับอีก 9 หน่วย เห็นไหมสังเกตง่ายๆ อันนึงมีหลักร้อย อันนึงไม่มีหลักร้อยนะคะสังเกตง่ายๆ 257 เนี่ยมันเป็นจำนวน 3 หลักมี 2 อยู่ในหลักร้อยเนาะแล้วก็มีค่าเป็น 200 ส่วน 69 เนี่ย เป็นจำนวนที่มีแค่ 2 หลักเองนะคะ โดยไม่มีเลขโดดในหลักร้อยเลย หลักร้อยเป็น 0 นั่นเองนะคะ อันนี้คือ จำนวนทั้ง2จำนวนที่ครูยกมาให้นะคะ ดังนั้นก็สรุปได้ว่า 257 นะมากกว่า 69 หรือ 69 เนี่ยมันน้อยกว่า 257 สองจำนวนนี้ 257 เป็นผู้ชนะ ต่อไปสรุปนะคะ สรุปว่าจำนวน 3 หลัก มันจะมากกว่าจำนวน 2 หลัก หรือจำนวนที่มีหลักมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ ก็จะเป็นผู้ที่แบบว่า มีค่ามากกว่านั่นเอง นะคะ กิจกรรมนะคะ คุณมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ กิจกรรมคือให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบจำนวน 3 หลักทั้ง 2 จำนวน ซึ่งเลขโดดเนี่ยในหลักร้อยอ่ะจะมีค่าที่ไม่เท่ากัน เปรียบเทียบจำนวนนะคะ ครูมีจำนวนมาให้ 2 จำนวนเนาะ ซึ่งจำนวนเนี้ยก็จะมีค่าในเลขโดดเนี่ยทั้งหมด 3 หลักเลย แต่ค่าในหลักร้อยเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน มาดูกัน ข้อนี้นะคะ 367 กับ 823เห็นไหม เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มันเป็นแค่ 3 หลักกับ 2 หลัก มันเลยง่ายไง 3 หลักก็จะชนะเพราะ 3 หลักมีถึง100 แต่ไอ้2หลักมีแค่ 10 เพราะฉะนั้น100ก็จะชนะ100ก็จะมากกว่า แต่อันนี้ทั้ง2อันมี3หลักเหมือนกันเลย ทั้ง2ตัวเนี้ย มี3หลักเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามีในหลักร้อยเหมือนกัน ก็เลยอยากรู้ว่าจำนวนไหนมากกว่านะคะลองคิดดู เดี๋ยวครูให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วครูจะเฉลยเนาะ ได้หรือยัง 367 กับ 823คำตอบเลยนะ คำตอบคือ 823 นั่นเอง ใครตอบถูกเก่งมากค่ะมาดูกัน เพราะอะไร 823 มันจึงมากกว่านะคะ เพราะอะไรมาดูแนวคิดที่ 1 367 น่ะ มีถ้าสมมุติว่าครูให้ นักเรียนดูแผ่นตารางร้อยเนาะ แผ่นตารางร้อยเนี่ย 367 ก็จะมีแผ่นตารางร้อยอยู่ 3 แผ่นเนาะ แต่ถ้า ไอ้823 เนี่ยมีแผ่นตารางร้อยอยู่ 8 แผ่นเลย เห็นไหม แค่แผ่นตารางร้อยจำนวนแผ่นตารางร้อยต่างกันแล้ว แค่สังเกตดูแผ่นตารางร้อยเนี่ยแค่เนี้ยมันก็ต่างกันแล้วเห็นไหม อันนึงมี3แผ่นอันนึงมี8แผ่นดังนั้น823มันจึงมากกว่า367นั่นเองแนวคิดที่2นะคะ แผ่นตาราง103แผ่นมันก็จะเท่ากับ300แผ่นตาราง108แผ่นก็จะเท่ากับ800เราเรียนมาแล้วเนาะลูก เพราะฉะนั้น800มันก็จะมากกว่า300แน่นอนดังนั้น823มันจึงมากกว่า367นั่นเองนี่ง่ายๆเลยถ้าสมมุติเอาแผ่นตารางร้อยมาให้นักเรียนคิดตามมองภาพตามนะคะ มาเปรียบเทียบถ้าเอามาเปรียบเทียบลงไปในตารางเผื่อใครแบบว่า อาจารย์หนูจินตนาการแผ่นตารางร้อยไม่ออกเลยลองมาเปรียบเทียบลงไปในตารางดูสิลูกครูตีตารางมาให้3ช่องเหมือนเดิมคือหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปตัวแรกก่อน367 360แล้วก็7หย่อนลงไปในตารางเรียบร้อยแล้วต่อไป823ก็หย่อนลงไปในตารางอีก823เรียบร้อยแล้วลงไปในตารางแล้วเรามาสังเกตดู367กับ823นะคะเป็นจำนวนหลัก มีจำนวนหลักเนี่ยเท่ากันไหมหลักก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมี3หลักเหมือนกันไหม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมีหลักเท่ากันไหม เท่ากันถูกต้องแล้วจำนวนหลักมีทั้งหมดกี่หลักดูซินี่ดูตรงสีส้มส้มเข้มสีส้มเข้มข้างบน มีหลักทั้งหมดกี่หลักคะ3หลักถูกต้องนั่นก็คือหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนั่นเองเก่งมากค่ะ ถ้าจำนวน2จำนวนมีหลักเท่ากัน มีหลักเท่ากันแล้วนะคือมี3หลักเท่ากันมี3มีหลักร้อยเหมือนกันเลยทั้งสองจำนวนให้พิจารณาที่เลขหลักร้อย ตัวเลขหลักร้อยเลยพิจารณายังไงอันแรกเลยคือดูซิว่าเลขโดดน่ะเลขในหลักร้อยเนี่ยของ2จำนวนน่ะมันเท่ากันหรือไม่367กับ823เลขในหลักร้อยมันเท่ากันไหมนี่367กับ823เลขในหลักร้อยเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันถูกต้องนะคะ และเลข3ในหลักร้อย ของ367มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลข3ค่ะเลข3ถ้าเลข3อยู่ในหลักร้อยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครูใบ้ให้นิดนึงเลข3อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ30แล้วเลข3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอบพร้อมกัน300ถูกต้องเหมือนกันเลยเลข8ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แบบรวดเร็วเลยคำตอบคือ800เก่งมากต่อไปนะคะ 367 กับ 823 เลขโดดในหลักร้อยของจำนวนใดมีค่ามากกว่า เอาหลักร้อยนะนี่ครูวงมาให้แล้ว 823 กับ 367เอามาพิจารณาแค่เฉพาะเลขหลักร้อยหลักที่มีค่ามากที่สุดแล้วมาดูซิว่าร้อยอันไหนมีค่ามากกว่ากัน เลข 823 8 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 800อันเนี้ยมีค่าเท่ากับ 800 ส่วนอันนี้ 3 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 300อันไหนมากกว่ากันเอ่ย 2 อันนี้800 ใช่ไหม8 ก็จะมีค่ามากกว่า 3 อยู่แล้ว 800 แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขโดดในหลักร้อยที่มีค่ามากกว่าก็คือนี่แน่นอนจำนวนนี้เลย 823 นั่นเองนะคะ แล้วถ้า ในทางกลับกันนะคะ เลขโดดในหลักร้อยของจำนวนใดล่ะ มีค่าน้อยกว่า เราพิจารณาแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ ถ้า 800 มากกว่า มันก็คือ 823 ใช่ไหม แล้ว 300 ก็จะต้องน้อยกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ 367 นั่นเองนะคะ สรุปได้ก็คือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักร้อยมีค่ามากกว่า มันก็จะชนะ มันก็จะมากกว่า อย่างเช่น 823 มากกว่า 367 หรือไอ้ 367 เนี่ยมันน้อยกว่า 823 เห็นไหม ค่าในหลักร้อย เลขโดดในหลักร้อยเนี่ย อันไหนมีค่ามากกว่าก็จะชนะ หรือว่าก็จะมีค่า ก็จะมากกว่านั่นเองนะคะต่อไปมีกิจกรรมต่อไป ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน 3 หลัก ของจำนวนทั้งหมด 2 จำนวนเนี่ย แต่เลขโดดในหลักร้อยเท่ากัน เมื่อกี้เลขโดดในหลักร้อยมันต่างกัน เรารู้ได้ เราเปรียบเทียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย แต่คราวนี้เลขโดดในหลักร้อยมันเท่ากัน ยังไงมาดูกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบ 357 นี่เห็นไหมตัวที่ครูชี้ 357 กับ 391เอาหย่อนใส่ตาราง ให้เรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสังเกตสิหลักร้อย ว้าวหลักร้อยเท่ากันเลย แล้วจะดูยังไงล่ะคราวนี้มาดูหลักสิบหรือเปล่าหลักหน่วย ว้าว มาตอบคำถามของครูก่อน 357 กับ 391 ไอ้สองตัวเนี้ย เป็นจำนวนที่มีหลักเท่ากันไหม หลักเอาหลักก่อนหลักเนี่ยเท่ากันไหมมีทั้งหมดกี่หลัก นี่ทั้งหมดกี่หลักเท่ากันไหมคำตอบคือ เท่ากันนะคะต่อไปแต่ละจำนวนเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ เนี่ย357มีทั้งหมดกี่หลัก391มีทั้งหมดกี่หลักดูสิคะดูที่ สีส้มเข้มค่ะ มีกี่หลักเอ่ยคำตอบคือ3หลักถูกต้องนะคะ ลองจำนวนถ้าจำนวน2หลักมีหลักเท่ากันให้นักเรียนน่ะ พิจารณานะคะเลขโดด ว่าเลขโดดในหลักร้อยอ่ะ มีค่าเท่ากันหรือไม่ เลขโดดในหลักร้อยเท่ากันหรือไม่คำตอบคือ หลักร้อยค่ะ หลักร้อยเลขโดดในหลักร้อยเท่ากันไหมพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยก่อนเท่ากันไหมอันนี้ก็3อันนี้ก็3คำตอบคือเท่ากัน ต่อไป เลขโดดในหลักร้อยของทั้งสองจำนวนมีค่าเท่าใด เลขโดดในหลักร้อย ของทั้งสองจำนวนทั้ง357แล้วก็391มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ300นั่นเองมันอยู่ในหลักร้อยนะคะเลข3ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ300นั่นเอง ต่อไป3ในหลักร้อยของ357และ391ก็มีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน ถ้าหลักร้อยเท่ากันแล้วให้นักเรียนพิจารณาค่าของเลขโดดในหลัก10หลัก10เลยนะกระโดดไปหลัก10แล้วคราวนี้5ในหลัก10ของ357มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ5เห็นไหมเลข3ถ้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300เพราะฉะนั้นเลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ50ถูกต้อง ต่อไป9ในหลัก10ของ391มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เลข3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300ตัวนี้เลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50แล้วเลข9ในหลัก10ล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอบพร้อมกัน1 2 3 90ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเลขโดดในหลัก10ของจำนวนใดมีค่าเท่ามีค่ามากกว่าคะ พิจารณาเร็ว357อันเนี้ยเลขโดดในหลัก10มีค่าเท่ากับ50 391เลขโดดในหลัก10มีค่าเท่ากับ90 50กับ90อันไหนมันมากกว่ากัน5กับ9เอาง่ายๆเนี่ย50กับ90 5กับ9นี่9ใช่ไหม90มากกว่าเพราะฉะนั้น90มากกว่าเลขโดดของจำนวน391นั่นเองมีค่า มากกว่า ต่อไป357กับ391จำนวนใดมากกว่าเมื่อกี้เราตอบไปแล้ว391มากกว่าแล้ว357กับ391จำนวนใดน้อยกว่าถ้า91มากกว่าและต่อไปก็ต้องเป็น357ถูกต้องก็แค่สลับกันค่ะลูกอย่าไปคิดอะไรมากมายอันนึงมากกว่าอันนึงก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ ต่อไป เห็นไหม ถ้าพิจารณาในหลัก10เนี่ยหลักร้อยนี่เราตัดไปแล้วเพราะว่ามันเท่ากัน แล้วก็มาพิจารณาในหลักต่อไปก็คือหลัก10นั่นเอง5กับ9 5ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50 9ในหลัก10มีค่าเท่ากับ90ก็จะได้ว่า90มากกว่า50นั่นเองดังนั้น391จะมากกว่า357นั่นเองหรือว่า357ก็จะน้อยกว่านะคะ391นั่นเองนะคะนี่คือเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเนาะอ่ะสรุปได้ว่าถ้าเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากัน ก็ให้นักเรียนพิจารณาในหลัก10หลักร้อยเท่าแล้วก็ต้องลดลงมาเป็นหลัก10ว่าเลขโดดในหลัก10อันไหนมีค่ามากกว่าถ้าอันไหนมีค่ามากกว่าก็จะชนะหรือว่ามีค่ามากกว่าไปเลยนะคะอ่ะแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในช่องว่างโดยใส่เครื่องหมายนะคะมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะอ่ะมาพิจารณาดูนะคะจำนวน2จำนวนที่ครูนำมาให้ดูนะคะคือ352กับ249มาดูกันที่352ก่อน352กับ249เราดูซิเลขโดดในหลักมันมีทั้งหมด3หลักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูที่หลักอะไรคะหลักร้อยหลักที่มากที่สุดเลยคือหลักร้อยนะคะหลักร้อยของทั้งสองจำนวนเห็นไหมที่ครูวงไว้ให้นะคะที่ครูทำกรอบไว้ให้ พิจารณาหลักร้อยนะคะหลักร้อยของตัวข้างบนเนี่ย352เนี่ย เป็นเลข3ส่วนตัวข้างล่าง249คือเลข2มาดูข้างบนก่อน ตัวเลข3เนี่ย มันคือ3ซึ่ง3เนี่ยเลข3เนี่ยในหลักร้อยมันก็จะมีค่าเท่ากับ300นั่นเอง แต่เลข2เลข2มันอยู่ในหลักเหมือนกันเลยกับตัวเลข3ก็คือหลักร้อยมันก็จะมีค่าเท่ากับ200อยู่ในหลักร้อยเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ200ดังนั้นเอามาเปรียบเทียบกัน300มันก็จะมากกว่า200เพราะฉะนั้นไอตัวที่352เนี่ยมันก็จะมากกว่า249แน่นอน นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะเห็นไหม ไม่ยากเลยพิจารณาแค่ตัวข้างหน้าค่ะลูกข้างหลังนี้เอาออกไปเลยถ้าสมมุติว่าตัวข้างหน้ามันต่างกัน ต่อไป อ่ะ665กับ566อุ๊ยตัวเลขคล้ายๆกันเลยอะ665กับ566อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูกันนะคะพิจารณาดูนะคะ เห็นไหมมีเลข3หลักเหมือนกัน1 2 3 1 2 3 3หลักเหมือนกันเพราะฉะนั้นพิจารณาตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าเหมือนกันไหมอ้าวตัวข้างหน้าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้เลยไม่ต้องไปดูหลัก10นะคะดูหลักร้อยได้เลยเพราะว่าตัวข้างหน้าต่างกัน6ตัวแรกในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ600 5ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ500เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะลูก600มันก็จะมากกว่า500อยู่แล้วเรามีเงิน600เพื่อนมีเงิน500เราก็จะมีเงินมากกว่าเพื่อนเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้น665ก็จะมากกว่า566นั่นเองนี่แหละง่ายๆค่ะ สรุปได้ว่านะคะการเปรียบเทียบจำนวน3หลัก2จำนวนเนี่ยให้นัก จำนวนที่มีเลขโดดนะคะในหลักร้อยที่มีค่ามากกว่า มันก็จะชนะหรือว่ามากกว่าไปเลยนั่นเองแต่ถ้าเลขโดดในหลักร้อยที่มีค่าเท่ากัน ถ้าเท่ากันนะจำนวนเลขโดดในหลักสิบ ที่มากกว่าก็จะชนะก็จะมีค่ามากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราดูก่อนนะคะว่าเลขโดดเท่ากันไหม จำนวนหลักเท่ากันไหมถ้าหลักเท่ากัน ให้ดูที่หลักร้อยหลักที่มากที่สุด ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือมากที่สุดเลยถ้าเท่ากันเราก็ต้องมาดูที่หลักสิบ รองลงมา มีทั้งหมดโอ้หลายสเต็ปนะคะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดี สิ่งที่นักเรียนจะสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดหรือว่าทำข้อสอบได้ดีนั่นก็คือให้นักเรียนฝึกฝนโดยการทำโจทย์ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะอ่านหนังสือนะคะทบทวนให้เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นครูจึง มีใบกิจกรรมนะคะเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนให้นักเรียนดาวน์โหลดนะคะที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ ทำมาส่งครูนะคะนักเรียนจะปริ้นมาก็ได้ค่ะลูกปริ้นใส่กระดาษ A4 แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะข้างล่างก็จะมีให้นักเรียน ถ่ายรูปแล้วก็ส่งใบกิจกรรมนะคะมาให้ครูอยู่นะคะหรือใครจะเขียนคำตอบ ลงใส่กระดาษก็ได้ค่ะหรือว่าพิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ช่องอันนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะตรวจเองค่ะลูกและอย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ อย่าลืมเขียนชื่อมาให้ครูด้วยเพราะหลายๆคนส่งมาในชั่วโมงที่ผ่านมาในเรื่องที่ผ่านมาครูเข้าไปดูแล้วเนาะ หลายๆคน เข้ามาทำแต่ก็ไม่ได้เขียนชื่อนะคะหรือให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีๆค่ะบางคนคือโอ้คำตอบถูกต้องแต่วิธีทำยังไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้นักเรียนก็พิจารณาดีๆแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะคะรับรองเปิดเทอมมาเก่งแน่นอนเดี๋ยวครูมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะและสำหรับวันนี้นะคะครูมอสก็ มีเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ